สวัสดีค่ะพบกับรายการสวยตามสั่งนะคะ
สวยตามสั่งครับผม
ตอนนี้ก็มาถึงเทปที่4แล้วนะคะก็จะว่าด้วยเรื่องของ
ใช่ครับ
สิวสิวผิวผิวอะไรอย่าง
สิว รู้สึกแอนตี้คำว่าสิวมากเพราะว่าชีวิตจริงไม่เคยรู้จักคำว่าสิวเลยเพราะเรารู้จักคำว่าอะไรกากเกลื่อน
เหรอ เรา
<laughs> กากเกลื่อนเลือนอะไรอย่างเงี้ยจะขึ้นกับหน้าเรานะคะไม่เกี่ยวกับสิวเลยนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนวิธีการวันนี้พวกเราก็จะเสนอวิธีอะไรคะ
วิธีการ makeup ในการลบสิว
เขาเรียกว่ากลบสิว
กลบสิวใช
กับสิ
รบคงไม่ได้เพราะว่าน้องสิวบอกว่ารักคุณพี่มาก
่
ไม่อยากแต่งสักที
ขออยู่คุณพี่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เคยเป็นไหมตอนเด็กๆอะพอสิวขึ้นแล้วแบบโอ๊ยฉัน
โอ้ไม่
ตัวนี้
ต้องแบบว่า
ได้
เคยเป็น
ทำยังไงด
เนาะ
สิวี
ตอแหลมากฉันไม่เชื่อ เป็นคนที่หน่อยมากพอมีสิวจะ
ใช
จะทำ
รู้สึกว่า
่
ไงคะ
ต้องบีบ
ขั้นตอนแรกเลยจะส่องกระจกตลอดเวลา
ตลอดเวลาว่าโอ๊ยทำไมต้องเป็นด้วยล่ะ
โอ้
พอช่วงมีประจำเดือนก็จะมีเยอะขึ้นใช่ทุกที่จะเป็นประจำปีทำไมมีสิวก็จะบอกเป็นประจำเดือนทันทีนะคะ
ประจำเดือน แสดงว่าอันนี้พอหลังจากประจำเดือนเสร็จปุ๊บก็เป็นท้องผูกตั้งท้องเหรอ
ใช่ ตั้งท้อง ก็เลยไม่มีเมนตอนนี้ก็เลยไม่มีเมนนะคะ
หรือว่า
ผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้
อ่า
เขาบอกว่าแน่นลืมนะเพราะว่ามีการทำการบ้านมาจากกูรูของเรา
ใช
ถูกแอบ่แปะโพยไว้
เอง
วันนี้กูรูของเรา
ตรงเนี้ยข้างล่างช่องเนี้ย
แรงมากเป็นกูรูในเรื่องของโพยนั่นเองนะคะแต่ไม่ได้เป็นกูรูเรื่องเครื่องสำอาง
ใช่ครับ อ่า
นะคะวันนี้เรามีอะไรมาแนะนำบ้างคะพี่ขวัญ
เราวันนี้มี primer รองพื้น
primer อย่างเงี้ยครับใช่
เห็นแบบเล่นมุกอีกแล้วเบื่อ
เป็นมุกที่
แป๊กด้วย
ช่วยขำให้นางหน่อยนะคะเพราะนาง create มุกมาซึ่งถามเพื่อนไหมไม่ได้ถาม จังไรมากค่ะเดียว เรามาเข้าเรื่องผลิตภัณฑ์เลยดีกว่านะคะ
ต่ออ่ะ เริ่มต้นที่ primer ตัวนี้เล
Primer
ยนี่
มันลดนะทุกคนต้องใช้นะ
ตัวนี้ลองเอาหลังมือมาค่ะ
เบื่อมากแต่ต้องปีก อ๋อไม่ได้ ไม่น่ากลัวมากแต่ว่า primer ใช้ได้แบบทุกสีผิวอยู่แล้ว
ถูเอง แล้วก็ เกลี่ย
เฮ้
อะไรตื่นเต้น
ย
เปล่า
อะไร
มันเป็นแค่ตัวรองผิวเท่านั้น
อ๋อเหรอ
ถูกค่ะ
เอง
อ๋อ
แต่ละแน่จะ acting เยอะไม่ต้องนะคะ
อธิบายก่อนว่านี่เป็นของอะไรยังไงตัวนี้เป็น primer รุ่นคลาสสิกของมานิลาโคนะคะ
อันนี้จะช่วยเออใช่ใช่ใช่ อืม
ตกแล้วอยู่ประมาณ 10,000 เดี๋ยวนะคะขอแอบดูโพสนิดนึง 16,200 วอนนะคะตีเป็นเงินไทยก็400 กว่าบาทเท่านั้นเอง
โอ
ตกใจ
้ ตอนแรกด้วยเป็นหมื่น
พูด 10,000มาใช่ปะพอก่อนไม่ต้องมาโดนผิวฉัน
สงสัยต้องขายนาซื้อ primer
เพราะว่าตอนนั้น 3,000 ก็พอแล้วสำหรับผิวหน้าฉันนะ
ต้อง
นะครับ
คะ
ตัวนี้ก็เป็นการเหมือนรองพื้นผิว
ช่วยในการของเคลือบผิวใช่ไหม
ปิดรูขุมขนใช่ค่ะมันเป็นรองพื้นก่อนที่เราจะลงพวกรอง
รองพื้น
เขาจะ
อะไรอย่างนี้
เป็นเม
ลง foundation อะไรอย่างเงี้ยมันการ prepare
ถูกต้อ ง ถูกลิ้นจุกเปล่าจะพูดยังไงต่อค่ะ
นางในจุดปากนะคะอุ้งตีนหมีอุดปากนางอยู่นางเลยพูดไม่ค่อยชัด
ถูก
เป็นตัวที่ลงก่อนเพราะว่าเราต้องเตรียมผิวไงถูกไหม
ใช่ถูกต้องค่ะ
ครับผม
คนเราจะแบบโอ้แต่เราต้องมีสิ่งที่มันลงไปแล้วมันจะได้ดูด่ซับเครื่องสำอางตัวนี้เรียกว่า primer นั่นเองนะคะ
ใช ใช่ ถูกต้องเลย ใช่แล้วอ่ะชิ้นต่อไปชิ้นนี้ใครๆก็รู้จักใครๆก็มี
ใครๆก็มี
นั่นคือ
หน้า
นาเชียโกล
วันนี้ลด
หน้าเชียร์ก็
อันนี้ดังมากนะ
รองพื้นใช่ไหมครับ
ใช่รองพื้นที่โมเมอะไรกูรูต่างๆนะเขาก็ใช้กันอยู่
พวกแบบเจ้าของบล็อกที่เขาเครื่องสำอางคือตัวนี้มันดีจริง
ใช่ ใช่ขวัญใช้สีมองบลังนะคะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวลอง
มันเป็นยังไง
มองบรัง
หลัง
อ่า
ตัวนี้เลย
คือมันจะมีหลายรุ่นมากนะคะเราก็ต้อง
ใช่ เกลี่ยอ่ะเดี๋ยวจะ
เลือกเอา
เออมันเนีย
คือมันจะเป็นผิวมันจะเป็นผิวเลยจริงๆ
น อ
แต่มันดูตึ
แต่ว่า
ืม
งๆนะ
แล้วมันก็ปกปิดด้วยตัวนี้ซื้อเคาน์เตอร์เมืองไทยตกแล้วน่าจะประมาณ 1,650 บาท
1,650 บาท
ใช่ค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะ
แต่ว่า 1,600อ่ะหน้าเรามันเหมาะนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรใช้กับใบหน้าถ้าจะต้นเท้าเขาว่าไปยากใช่ไหมต้องลงทุนขนาดนี้แต่ไม่ได้แต่มันใช้ได้ดีไง
ใช่
ใช้ได้ดีจริงๆแล้วมันใช้ได้นานมากนี่ซื้อมา
ใช่
จะปีมันไม่เห็นความแบบว่าลดของมันเลย
ใช่เพราะพรุ่งนี้จะหมดอายุแล้วนะคะก็เลยมาใช้วันนี้
ถูกต้องค่ะ
แล้วเราแชร์ให้กับนางแบบของเรา
อ่ะ วันนี้ด้วย
เดี๋ยวฉันเอาขนกลับบ้านเลยเก็บ
มันแบบ ตอนแรกมันแบบหน้าแค่เป็นสิวธรรมดาแต่พอเดี๋ยวใช้หน้าเข้าไปนะคะหน้าจะเหมือนยุงกัดหน้าเพราะว่ามันแพ้ไปนะคะโอ้แล้วที่นี้มีแบบน้องๆหลายคนบอกว่าพี่หนูรายได้ไม่ถึงหรอกแบบว่าอยากมีที่ซอฟต์ลงมากว่านั้นนิดนึงได้ไหม
ไม่ใช้อ่ะไม่ใช่
กลับบ้านไป
บางคนบอกว่าหนูแบบว่างบจำกัดเป็นนักเรียนนักศึกษา
ใช
อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบซื้อของเป็นพันก็ยังไงอยู่ใช่ไหม
่ ใช่ไหมหนูอยากสวยแต่หนู ยังเรียนอยู่ทำไมล่ะ
เออหรือยังมีอะไรให้เลือก
โอเคโอเคค่ะ มีก็มีโอเคป่ะคะ
โอเค
โอเคค่ะตัวนี้ของ
ยังไงคะ
คุณพระคุณเจ้าคุณเคยมากนะตัวนี้นะ
ถูกต้องของกิฟฟรีนตัวละ200 บาทจ้า
โอ้
เฮ้ย
อุ้ย
ย 200 กว่าบาท
ขอโทษนะ 200 กว่าบาท
แต่ดูจำนวน
จำนวนของนาง
ใช้ได้เป็นปีเลยเนี่ย
ใช้ได้เป็นชาติ
อ่ะลองเนื้อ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 นี่เลยนี่เลยตัวนี้
อ่ะลอง ตัวนี้ปกปิดมากตรงไหนคะตรงไหนตรงไหนเป็นแผลเป็นอะไร
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นแผลเป็นแผลแผล
เกลี่ยนิดนึ
โอ้
ง
ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเมื่อกี้เราเป็นรอยจุดด่างดำ
หายเลยอ่ะ
โอ้แน่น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 มาก
จะบอกว่าผลิตภัณฑ์อันเนี้ย มันจะมีหลายเบอร์หลายเฉดนะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวเบอร์นี้ใช้เบอร์อะไรคะ
ใช่
อันนี้เบอร์ FS31 สำหรับคนผิวข
มันจะมี 3 2 3
ต้อง
าวแล้วก็2
4 เนาะหลายอัน
2 3 3 3 4
ใช่ค่ะ
เราต้องเลื่อยเหมาะกับสีผิวตัวเอง
เป็น
สีผิวค่ะ
รองพื้นชนิดแท่งใช่ไหมคะบอก
สีผิว เริ่มจุ่มมันก่อน
ใช่ค่ะ
เขารุ่นคริสตัลลีน
ใช่
ใช่แล้วที่ถือว่าแท่งนะเจ๊
บางคนบอกว่า พี่ขวัญบอกว่า FS31
ค่ะ
ไปซื้อเลยแต่หน้าตัวเอง
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าตัวเองเหมือนเท่าถ่านอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะมันจะ
ไม่ควรนะคะ
จะบอกว่าอันเนี้ยช่างแต่งหน้าเนี่ยก็มีติดกระเป๋ากันเกือบ
เป็นรอยด่างดำ ใช
แทบทุกคนใช
ทุกคนเลยจ่ริง
่
จะบอกว่าฟาวเดชั่นในตัวเนี้ยมันไม่ได้เหมาะแค่ปกปิดแค่ หน้านะบางทีเจ้าสาวหลังเป็นเกลือนอย่างเงี้ย
ไว้
เป็นปลาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถปิดได้นะคะ
ใช่
ๆ
อ่ะถึงทีเด็ดของวันนี้
ที่เด็ด
ปวดหัวมาก
ที่เด็ดอีกแล
ทีเด็ดวันนี้คือขอนำเสนอจริงๆขอเช็ดสกปรกมาก
้ว
น่ากลัวมาก
ค่ะ ตัวนี้
เอ้
คอนซีลเลอร์3สีของ
ย Impress Carnival
Impress อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง
อีเพจนี่คือของ Carnival นะคะ
ใช่
เลิศ
ดูจากสภาพเนี่ยผ่านการใช้งานมาแล้วนะ
บ้าเหรอไม่ใช้เลยดูดิอันนี้เอานิ้วไปจุ่มเฉยๆอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าสีแตกต่างกันเนี่ยมันใช้กันยังไง
โอ้ โห
อือฮึ
เริ่มต้นจากอันล่างเลยค่ะสีใสเรียกว่าสีอ่อนที่สุดอ่ะสีนี้จะเหมาะสำหรับฝ้ากระที่มีรอยแค่
ครับ สีเบจ
บา
บา
บ
ง
งๆถูกต้องใช่ค่ะ
าง
ๆแบบบางๆแบบปกไปนิดนึงลงไปฝุ่นก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็อันนี้สีเข้มขึ้นมาหน่อยก็สำหรับสิวฝ้ากระสิวหัวดำหรือว่าฝ้าที่มีสีเข้มมากๆ
อื ม
สักนิดหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ส่วนอันใหญ่ที่บอกว่าอุยตายแล้วใช้เยอะที่สุดเลย
อืม
อ่ะฮะ
สำหรับใต้ตาหรือว่าเปลือกตาที่สีคล้ำ
อ
อื
ื
ส่วน
ม
ม
แปรงที่นางแถมมา หัวเล็กเห็นไหมคะ หัวเล็กอันนี้จะใช้สำหรับ
คุณเล็กเราไม่สนใจค่ะ
อุ้ยตาย
อ๋อได้ค่ะใช้ได้ค่ะ
ใช้สำหรับหัวเล็กก็ต้องใช้กับอันที่เป็นหลุมเล็กๆสองอันนี้ ไว้แบบว่าแต้มแต้มแต้มถูกส่วนอันใหญ่แล้วก็ใช้สำหรับหัวใหญ่ที่ชอบนั่น
อ๋อ
หัวยังหัวยัง
แหละค่ะ
แต่ว่าดิฉันมีความรู้สึกว่าถ้าใช้อันใหญ่ถุงใต้ตาย้อยอย่างนี้ก็น่าจะใช้ได้นะคะ
อ่ะลืมบอกสนนราคานี้
เอาสนนราคา
เท่าไหร่เอ่ย
โอ้ซื้อตามเคาน์เตอร์ทั่วไป 2,200 บาทเท่านั้น
2,200 บาทแต่จะบอกว่าเห็นมันเล็กๆอย่างเงี้ยมันใช้ได้นานมากเลย
2,200 บาท
ใช่ใช้ได้นานมาก
นะเพราะผลิตภัณฑ์พวกนี้มันนิดเดียวใช้ไม่เยอะ
นี่เพิ่งซื้อ2 วันที่แล้วบุ๋มไม่ขึ้นแล้วไม่ใช่ละ
ใช่ไหม น่ากลัวมาก
คือเราจะเอาเครื่องสำอางที่เราแบบว่าผ่านการใช้งาน
ใช่
ใช้
เนี่ย
ใช้
จริงๆต้องใช้
เพราะเราจะได้รู้ว่า
จริง
จริงๆ
ใช้ดีจริงๆอะไรอย่างนี้เนาะ
มันใช้ในการประกอบการแต่งหน้าจริงๆ
ๆใช่ตัวนี้นี่กูรูเครื่องสำอางก็ใช้กันเยอะอยู่
ใช้กันใช่
อันนี้กูรูใช้แต่วันนี้ลุงกูเนี่ยแหละจะใช้
เออ
เกี่ยรูอ่ะไม่ใช่
ครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนาะ
เอาว้าย
สำหรับช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมีการ makeup แล้วเนาะเราอยากใครอยากรู้เนี่ยว่าจะเป็นยังไงติดตาม
โอ
เราก็ต้องติดตา
ได้เลย
้
มกันในช่วงหน้านะคะ
คอนซีลเลอร์กิฟฟารีนนี่จะลบสิวได้แค่ไหนอะไรอ่ย่าง
ใช
ใช
เดี๋ยวเรา
นี้
่
ดูหน้านางแบบว่าหน้านางแบบเราสิวขนาดไหนนะคะหัวช้างหัวม้าหัวควายมีหมดนะคะวันนี้เราต้องมีแนะนำมาเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันช่วงหน้านะคะ
ถูกอ่ะ น้องชัยไปทำกันบ้าน
ครับ
ค่ะ
ด่วน
อ้าวเรายังไง
เอาใหม่เอาใหม่เขาบอกลาพร้อมกัน
เอาใหม่ บอกยังไงนะ
เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้านะครับโอเคครับ
โอเคค่ะ
เทคนิคแย่มาก
ครับแล้วเราก็มาถึงช่วงที่2นะครับของรายการสวยตามสั่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้แขกรับเชิญนะครับเป็นน้องบีนิสาชนของเรานะครับสำหรับวันนี้มีปัญหาในเรื่องของรอยสิวใช่ไหมครับ เราก็จะมีการ makeup ในการปิดรอยสิวนะครับว่าเราจะทำกันยังไงมีวิธียังไงนะครับสำหรับสาวๆคนไหนอยากรู้หรือว่าจะเป็นหนุ่มๆนะครับก็สามารถติดตามกันได้เลยนะครับ ครับแล้วก็สำหรับขั้นตอนแรกนะครับของการแต่งหน้านะครับเราจะต้องมีการลง primer กันก่อนนะครับหรือว่าที่เราคุยกันตอนแรกนะครับคือซิลิโคน base นะครับเพื่อเป็นการปิดรอยหลุมสิวนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับเราก็จะลงรองพื้นนะครับรองพื้นของเราเนี่ยก็จะเป็นรองพื้นชนิดน้ำนะครับที่มีการ cover นะครับในบางส่วนนะครับวิธีการเลือกใช้รองพื้นนะครับเราจะต้องเลือกใช้ให้เข้ากับสีผิวของเรานะครับ ขั้นตอนที่3นะครับเราจะลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะครับเพื่อทำให้ดวงตาของเรานะครับที่มีรอยดำคล้ำนะครับสว่างขึ้นนะครับ วิธีเทคนิคของการลงคอนซีลเลอร์นะครับเราจะต้องลงจุดที่เป็นจุดลึกที่สุดนะครับของเบ้าตาคือจุดส่วนนี้นะครับที่เป็นรอยคล้ำนะครับมันจะทำให้เวลาเราลงคอนซีลเลอร์เนี่ยจะปกปิดส่วนที่ดำได้ดีกว่าแล้วก็จะไม่หนาเป็นรอยด้วยครับ สำหรับขั้นตอนที่4นะครับเราจะใช้คอนซีลเลอร์นะครับลงเฉพาะบางจุดนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับเราจะใช้อุปกรณ์ในการช่วยนะครับก็คือเป็นแปรงเล็กๆอย่างนี้นะครับเป็นแปรงหัวเล็กๆนะครับทำไมขั้นตอนนี้เราถึงไม่ให้ใช้นิ้วนะครับเพราะว่านิ้วเราจะมี ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเวลาเราลงตามจุดเนี่ยมันจะทำให้มันไปเปิดหรือเลอะเทอะในส่วนของอื่นๆที่เราไม่ต้องการให้มันโดนรองพื้นนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับเราจะต้องเลือกใช้นะครับคอนซีลเลอร์นะครับให้สว่างกว่าสีของรองพื้นนิดนึงนะครับเพื่อที่เวลาเรา จุดลงไปหรือแต้มลงไปนะครับในรอยสิวนะครับพอเราลงแป้งพับเนี่ยสีก็จะพอดีเลยครับ และขั้นตอนที่5นะครับเราก็จะลงแป้งฝุ่นหรือแป้งพับตามปกติได้เลยนะครับแต่ขั้นตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครนะครับที่ยังลงแป้งพับแล้วเนี่ยรอยสิวยังไม่หายเราก็ยังสามารถนำขั้นตอนที่4กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมก็คือแต้มเป็นจุดเล็กๆแล้วก็นำแป้งพับเนี่ยตบทับอีกทีนึงครับ ต่อมานะครับเราก็จะมา shading highlight นะครับกันตามปกติได้เลยนะครับโดยเราจะทำการ contour นะครับ shading ที่หน้าก่อนนะครับ วิธีการ shading นะครับให้เราทำหน้าตอบนิดนึงครับทำหน้าตอบนี้ครับ โอเคนะครับเราจะเห็นจุดที่มันบุ๋มลงไปใช่ไหมครับแล้วก็ shading ลงเลยนะครับ แล้วก็ปัดแก้มนะครับให้เราทำหน้าแบบยิ้มนะครับยิ้มสวยๆที่สุดให้มีจุดโหนกแก้มนะครับแบบนี้นะฮะยิ้มสิครับเห็นไหมฮะโหนกแก้มเราก็ปัดเลยครับ อันนี้เป็นแบบใสๆแบ๊วๆน่ารักนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราใช้นะครับแปรงแบบนี้นะครับในการไฮไลท์จมูกนะครับหรือจะใช้นิ้วของเราก็ได้นิ้วกลางนะครับจิ้มไปนะครับที่ shading นะครับ เราจะทำไฮไลท์นะครับใต้ตานะครับขึ้นบนนะครับ ลงไปนะครับ จุดตรงที่เป็นตรงกลางนะครับ ของคางนะครับสันจมูกนิดนึงนะครับแล้วก็หน้าผากนะครับ อันนี้คือขั้นตอนของการไฮไลท์นะครับ
ตกใจหมดเลย
จะตกใจเสียงแกนี่แหละ
ทำไมครับมีอะไร
ไม่ตกใจหน้านางแบบมากตอนแรกนางแบบว่าน้องเขาไม่มีปัญหาเยอะนะ
โอ้
ใช่น้องเนี่ยมาปรึกษา
ใช่
ใช
ชายเรื่องเกี่ยวกับ่ว่าปัญหาสิวว่าทำยังไงดีให้แบบว่ากลบรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย
น้องเขาคือเสียดายอย่างนี้ว่าน้องเขาเป็นคนโครงหน้าสวยไง
ใช่แต่น้องเขาหน้าสวย
ใช่
พอมีสิวมันก็ทำให้รู้สึกว่าหน้าตัวเองดู
จริง
drop
ใช่
มากก็เลยแบบ พอเราแก้ไขไปเป็นไงล่ะ
โอ้โห
ดูไม่ได้เลย
เรียก
<laughs> สวยมาก
กลับร้องไห้กลับบ้านไปแล้ว
นางบอกว่าน่าจะเรียกพ่อมาถล่มรายการเรานะคะไม่ใช่
จริงๆสำหรับวันนี้เทคนิคสำหรับวันนี้นะคะจริงๆเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมตัวในเรื่องของการ
อะยังไง
ดูแลผิวก่อนที่เราจะแบบว่าลงรองพื้นหรือไม่ก็พอตอนเราแต่งหน้าหรือ makeup เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องล้างหน้าให้สะอาด
ไม่เขาเรียกว่า makeup เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแก้ปัญหาปลายทางแหละเข้าใจ่ปะเรา
ใช
ใช่
ต้องรู้จักแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทาง
ต้อง
โดยการไงคะ
โดยการอะไรลอกหน้าไม่ คุณพี่ทำไมส่งมุกมาให้หนูแล้วดูร้ายคนเดียวเหรอคะ
<laughs>
ไม่ได้นะคะเอาวิธีการยังไงคะโดยเฉพาะว่าเขาเป็นคนหน้าใสมาก
ก็คือ ใช่ หน้าใสมากใครก็ทักหน้าใสหน้าใสใช้อะไร
เขาดูแลผิว ไสยศาสตร์ของนั่นเอง
<laughs> ดีด้วยเป็นศัลยกรรม
<laughs> ก็ใช่นะแล้วก็ใช่เหมือนกันอะไรต่อยังไง
ครับผมเราก็ต้องมีการดูแลรักษาผิวหน้าเราโดยการใช้โทนเนอร์ก่อนเช็ดหน้าทำความสะอาดก่อนทุกๆครั้งอย่าแบบว่ากลับบ้านไปแล้วนอนเลยแบบมี
อ่า อ่า
makeup แบบนั้นยังไงสิวขึ้นแน่นอน
ไม่ควร
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
หมอนล่ะ
หมอนด้วยใช่บางคนแบบว่าใส่
เออ
ไม่เคยซักเลย
แว็กมา
น่ากลัวมาก
หัวแบบนะพูดถึงมันทำให้หมอนไม่สะอาดดังนั้นเนี่ยเวลาเรานอนก็คลุกอยู่กับสิ่งที่สกปรกทำให้เป็นสิว
ใช่ค่ะ
คือเราจะแต่งหน้าอะไรยังไงก็ตามนะวิธีการล้างวิธีการทำความสะอาดเลิศที่สุด
อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งอย่าพยายามส่องกระจกบ่อยเพราะเราจะตกใจหน้าตัวเองอย่างนี้
อุ้ยล้างหน้าแข่งกันปะล่ะ
<laughs> โอ้ย
โอ้กล้าล้างปะล่ะ
ใครล้างรองพื้นช้ากว่าคนนั้นชนะ คือฉันเอง
ใช่เพราะว่าเวลาเราส่องกระจกบ่อยเนี่ยเราจะทำให้มือเราเนี่ยที่ไม่อยู่สุขเนี่ย
อ่า
จิ้มไง
ใช่คอยจิ้มคอยบีบ
โอ
อย่างน้องคนเนี้ยนะมือจิ้มไม่เท่าไหร่เข็มจิ้มอีกโอ้
้ โอ้
สิวจะไม่เกิดได้ยังไงใช่ไหมปิดทำไมอะนะ อายทำไมทำมาตั้งเยอะใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
โอเคแล้วเรื่องที่บอกกิจกรรมหนัก
เอ
เอ
้
อวันนี้มีกิจกรรม
ย
ยังไง
พิเศ
กิจกรรมฟีดม
ษ
กิจกรรมในแฟนเพจของเรานะคะเรา
าก ซูมไปที่
ใช่สมมติที่
รูจมูกเลยค่ะ
ไม่ต้องซูมจ้ะแค่นี้ก็ใหญ่จะล้นจออยู่แล้วนะคะกิจกรรมของเรานะคะเราจะจัดกิจกรรมในแฟนเพจของเราเองแฟนเพจของเราคือส่วยตามสั่ง
ใช
ค่ะ
นั่นเองกิจกรรมคืออะไรคะเราจะให้คนที่อยู่ทางบ้าน
ตอบเองค่ะ
ถ่ายรูป before ก่อน
อ่
มีพอ
นะคะ
า
before
เราไม่เอาแบบ Photoshop ไม่
ไม่เอา
ไม่เอา
เอา
ฉันรู้นะฉัน
หน้าแน่น
ใช
อยู่กระทรวง ICT มา
่
ๆเออถูกต้องอย่านะคะ
ก่อนฉันรู้ว่าใคร Photoshop มาจะ โทรกลับไปด่าลากเหง้าเลย
ยิ่ง before แย่ขนาดไหนยิ่งดี
เออ
ได้ before แล้วก็ถ่ายตอนที่ฟินแล้ว
ฟินแล้วยัง
เออ
finish หมายถึงเสร็จ
ไงอ๋อ
อ๋อ
แล้ว
finish
อย่าคิดเป็นอื่นไกลเพราะว่าฉันจะไปด้วย <laughs> แล้วคือว่าเราเอารูปสองรูปมาทำเป็นไฟล์เดียวกันนะคะเราส่งประกวดมา
ใช
ในเว็บของเราแล้วถ้าเกิดรูปของใครกดไลค์เยอะที่สุ
่ เยอะที่สุดก็เอาไปเอารูปไปแชร์ให้เพื่อนๆก่ดไลค์เยอะที่สุด
ด ใช นั่นแหละเรามีรางวัลนะจ๊ะ
รางวัลอะไรอ่ะ
ใหญ่มาก
ไม่ได้ขี้ๆนะเยี่ยวทั้งนั้นเลย
เออ
รางวัลของเราคืออะไรเราได้สปอนเซอร์ใจดีจากไหนคะน้องชาติ
พันทิพย์คลินิกครับสำหรับ
วันนี้คลินิกนะคะส่วนรางวัลของเราคือไปทำหน้า
ใช่ ไปทำหน้าเป็น
ใช่ ไม่ได้ศัลยกรรมนะคะ
เป็นคอร์สนะครับ Discovery Skin นะครับ
ใช่ Discovery Skin
จากพันทิพย์คลินิกอยู่ที่ทองหล่อของเรานั่นเองนะครับเจวินิว
ใช่ตรงเจอเวนิวพอดีเลยนะคะ
พี่ไปล้างหน้าแต่งเลยได้ป่ะ
ใช่
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้
คลินิกเขาจะบอ
อุ๊ย
เราจะต้องให้กับผู้โชคดีอุ้ยเจอกันมาแล้ว
กว่า ครบถ้วนในเรื่องของนวัตกรรมในการทำหน้ามากๆ
อุ๊ยอยาก
ใช่
เลยใช่
ได้อ่ะ
ใช่มูลค่าทั้งหมด
11,000 บาท
11,000 บาท
11,000 บาทนะคะ
ไปดีกว่าล้างหน้าแต่งเลยเดี๋ยวนี้
ไปเลย
เราแจกจริงเราแจกจริงเป็น
ใช
นี่คุณหม่อ
gift voucher เป็น voucher นะคะ
ใช
นะครั่บ
เน้นอีกที voucher ของพันทิพย์คลินิกนะคะที่ซอยทองหล่อ15นะคะเจเวนิวนั่นเองนะคะ
คลินิก ใช่ครับ
เราก็ต้องขอขอบคุณพันทิพย์คลินิกด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะ
จริงก็อยากได้เองเหมือนกันนะ
จริงฉันอยากได้มากเลยอ่ะ
แต่ว่าหน้าสวยอยู่แล้วไม่รู้จะทำอะไรก่อน
เนี่ยครับที่หน้าใสๆอย่างนี้
ศัลยกรรมทั้งนั้นโอเคนะคะ
โอเคค่ะ
นั้นเราก็ วันนี้ก็คงจะแบบว่า
ขอลาไปก่อนสำหรับเทปนี้
ได้ความรู้ครบถ้วนแล้วนะคะ
เออ ใช
นะครับ
่
ก่อนอื่นเราก็ต้องขอฝากแฟนเพจเราก่อนเนาะโอเคแฟนเพจของเราก็คือ
ได้
www.facebook.com/ สวยตามสั่งนะคะใครมี reference มีข้อสงสัยอะไรเข้าไปในที่แฟนเพจได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ
ใช่ อ่า ใช่แล้วก็เดี๋ยวขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆอ่ะให้ดูได้ไหมเนี่ยลุกไม่ได้กระโปรงสั้นขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านซีโหมดนะคะสยามสแควร์ซอย5
เราก็ต้องขอขอบคุณนางแบบนะคะน้องบีนิสาชนนะคะเพราะว่าน้องก็ส่งคำปรึกษามา
ได้ครับ
ดูแบบโอ้เป็นแฟนเพจของเราเราเอามาเลยดีกว่าเพราะว่าช่วยน้องเขาน้องจะออกงานพอดี่ด้วยนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้ววันนี้รายการของเราต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะ
ดีใจดีใจ ใช
ถูก
คะ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะคร
ค่ะ
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ